สวัสดีครับผมอนุชิต thaicarpenter นะครับเดี๋ยววันนี้มีคลิปดีๆมาฝากครับคือมีทางบ้านถามมาว่าจะทำวงกลมรูเล็กๆได้ทำไงหรือว่าลำโพงเล็กๆลำโพงบลูทูธจะทำยังไงเดี๋ยววันนี้มีคลิปดีๆมาฝากกันครับ ครับสำหรับสินค้าที่เห็นในคลิปทั้งหมดนะครับมีจำหน่ายที่เว็บไซต์ของเรานะครับแล้วถ้าท่านสนใจก็โทรเข้าไปที่เบอร์โทรหรือว่าไลน์ตามนี้เลยสำหรับการโอนเงินนะครับโอนมาที่หมายเลขบัญชีนี้เท่านั้นนะครับเพราะตอนนี้เนี่ย มิจฉาชีพค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับเบอร์บัญชี 0483964846 เป็นของกสิกรไทยชื่อบริษัท Carpenter Tool เท่านั้นนะครับ สำหรับ trimmer หรือว่าเราเตอร์เนี่ยทุกรุ่นก็จะมีแหวนครอบแบบนี้นะครับนี่ผมใส่แหวนครอบไปแล้วอันนี้เป็นของเจมารุ่นที่มีมือจับกดได้นะครับตัวนี้เขาจะมีแหวนครอบทุกรุ่นไม่ว่าจะเป็นเราเตอร์ trimmer ครับผมใส่เข้าไปแล้ว ทีนี้เราจะเอาแหวนครอบตัวนี้แหละที่จะเอามาทำจิ๊กตัวนี้กันนะครับตรงนี้ท่านลองเช็คแหวนครอบของท่านนะครับสูงเท่าไหร่นะครับอันนี้ได้ความว่าสูงประมาณ7มิลผมก็เอาอะคริลิกหรือว่าจริงๆใช้ไม้ก็ได้นะครับไม้ตัวนี้8มิลนะครับหนาให้มันพ้น เกินแหวนตรงนี้ของเราเอาละครับทีนี้เดี๋ยวผมจะทำจิ๊กผมจะเจาะรูตรงนี้ท่านก็เช็คนะครับขนาดของแหวนข้อของท่านเท่าไหร่นะครับตรงนี้ผมได้ความว่า16มิลนะครับผมก็จะเจาะรู16มิลลงไปก่อนนะครับ ที่ตัวจิ๊กของเราใช้ไม้ก็ได้นะครับแล้วเสร็จแล้วเราก็เจาะรูที่เราจะยึดเกลียวปล่อยลงไปนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปทำกัน ครับเดี๋ยวผมเริ่มต้นในการผมใช้โต๊ะงานไม้ที่ ติดเลื่อยอเนกประสงค์อย่างเงี้ยนะครับแล้วมีปากกาหัวโต๊ะผมเจาะด้วยใบพายอันนี้เป็นดอก16มิลนะครับเพื่อเราจะเอาแหวนเนี่ยนะครับใส่ไว้ในนี้ทีนี้ผมก็จะแบ่งครึ่งนะครับแล้วผมจะเจาะ ดอกที่เป็นดอก ยึดสำหรับยึดเกลียวปล่อยตรงนี้ก็เหมือนเราจะทำวงเวียนแหละครับแต่ว่า เทคนิคนี้เป็นอีกเทคนิคหนึ่งที่ท่านจะได้ไม่ต้องลงทุนเยอะนะครับท่านที่เผื่อไม่มีจิ๊กที่จะทำวงกลมเล็กๆนะครับผมก็อธิบายเทคนิคง่ายๆนะครับเผื่อช่วยท่านที่ทำงานไม้ ได้ไม่ต้องซื้ออุปกรณ์มากเกินไปนะครับเผื่อท่านไม่มีจิ๊กทำวงกลมนะครับทำตัวนี้ง่ายได้สะดวกครับนี่ฮะเจาะดอก2ชั้นเป็นระยะระยะไปนะครับ เอาละครับผมได้ระยะทุก1เซนนะครับ หรือถ้าท่านจะเจาะระยะอื่นก็ได้นะครับจริงๆเนี่ยผม ท่านทำสองฝั่งเลยก็ได้นะครับระยะเปลี่ยนไปเนี่ยแหละครับผมเจาะแล้วอันนี้ก็จะได้ แหวนนะครับใส่เข้าไปในวงกลม16มิลเนี่ยนะครับให้มันหมุนได้นะครับ ให้หลวมนิดหน่อยนะครับเพราะว่าจะได้หมุนได้อันนี้ระยะตรงนี้ก็คือระยะที่ผมจะยึดเหมือนวงเวียนแหละครับอันนี้ระยะยึดเกลียวปล่อย เอาละครับทีนี้ผมก็เลยทำตัว เหมือนมือจับสำหรับหมุนได้อย่างเงี้ยแล้วเราก็ยึดไปอีกด้านหนึ่งนะครับ อันนี้ผมก็หาไม้ใกล้ตัวหรือว่าที่มีอยู่ในร้านในนี้เป็นไม้กลึงเล็กๆหรือท่านจะทำเป็นด้ามไม้เล็กๆก็ได้นะครับ ครับอันนี้ฮะ เห็นไหมก็จะทำเป็นที่จับสำหรับหมุนได้แล้วเอาละครับอันนี้จิ๊กก็ได้แล้วอ่ะคราวนี้มาดูตัวชิ้นงานกัน ตัวนี้เป็น HMR นะครับเผื่อท่านทำลำโพงเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะใช้ MDF หรือ HMR นะครับตัวนี้เนี่ยผมจะเจาะตรงนี้ผมก็ง่ายๆเลยครับยึดเกียร์ปล่อยเข้าที่ระยะที่เราต้องการ นี่เห็นไหมหมุนได้เห็นไหมครับตรงนี้ก็ยังง่ายแล้วแล้วเสร็จแล้วเราก็เอาเราเตอร์หรือว่า trimmer ก็ได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อจะมีแหวนนะครับตรงนี้ผมก็วางลงไปนะครับสำหรับตัวนี้เนี่ย มันมีเสื้อสำหรับตัวเจม่าตัวนี้มีเสื้อ กดได้ตั้งความลึกได้แบบนี้ฮะ แล้วเสร็จแล้วเนี่ยก็ หมุนนะครับหมุนกินรอบตัวนี้ปรับรอบได้ด้วยนะครับตัวนี้ผมจะปรับรอบ ก็ขออภัยจริงๆครับระหว่างที่ผมถ่ายทำเนี่ย ไมค์ผมเนี่ย มีปัญหาก็คือแบตหมด <laughs> ไม่ลืมผมไม่ได้ดูก็เลยคลิปนี้ขอเป็นการพากย์นะครับเนี่ยฮะเวลานั้นผมก็จะหมุนรอบไปแต่ผมเคยทำจิ๊กสำหรับวงกลมทีหนึ่งแล้วแต่จิ๊กนี้จะง่ายขึ้นนะครับนะฮะปั่นผมใช้ดอกกัดตรงนะครับท่านใช้ดอกกัดตรงที่เป็นดอกคาบายก็ได้หรือว่าดอกคมเดียวก็ได้เนี่ยครับกัดไปเห็นไหมครับ วงเล็กๆตรงนี้วง3นิ้ว2นิ้วเนี่ยได้หมดเลยนะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะกัดให้ทะลุลงไปเลยนะครับอ่ะแล้วก็ตั้งความลึกของดอกให้ได้ ตรงนี้ข้อดีของเจ้าเจม่าตัวนี้เนี่ยมันจะมีระยะที่เราตั้งกดเป็นระยะระยะได้นะครับเพราะบางทีถ้าเราตั้งกดระยะเดียวมันจะหนักไปนะครับเราตั้งกินสัก3ครั้งก็ได้นะครับเพราะอันนี้ HMR ตัวนี้หนาประมาณ20มิลนะครับ นะฮะเห็นไหมง่ายไหมฮะจับหมุนถ้าเป็นวงเวียนมันต้องหมุนสายไฟมันจะพันใช่ไหมฮะแต่อย่างเงี้ยสายไฟมันจะไม่พันใช่ไหมฮะเพราะว่าตัวเราเตอร์หรือว่า trimmer มันจะอยู่กับที่ เท่ากับว่าอยู่กับที่หรือว่าท่านจะจับหมุนอย่างนี้ก็ได้นะครับแต่อันนี้มันวงมันเล็กก็จะอาจจะ take moment หรือว่าหมุนหนักไปหน่อยก็แต่ถ้าช่วยเอามือหมุนอย่างเงี้ยมันจะง่ายขึ้นนะครับเนี่ยฮะผมขออภัยจริงๆ ไม่มีเสียงประกอบ เครื่องมันจะได้อารมณ์กว่านี้นะฮะแต่มันก็กินง่ายกินนิ่มไปเรื่อยๆนะฮะได้แล้วฮะ นี่คือ1วงนะครับเดี๋ยวผมจะเอา เป่าฝุ่นเนี่ยเป่าออก HMR หรือว่า MDF พวกนี้ฝุ่นจะเยอะนะครับเนี่ยฮะถ้าท่านดูดฝุ่นได้ก็ดีแต่อันนี้ผมสาธิตการทำจิ๊กให้ท่านดูเนี่ยฮะวงกลมเล็กๆ3นิ้ว2นิ้ว4นิ้วเนี่ยถ้าท่านไม่มี hole saw ใช้ตรงนี้ปั่นง่ายไม่ต้องไปซื้อจิ๊กหรอกครับดูจิ๊กที่ผมอธิบายให้ทำเนี่ยง่ายกว่านะครับเนี่ยฮะ เห็นไหมครับได้แล้วทีนี้ผมมีผู้ชมทางบ้านเนี่ยเขาถามมาว่าเขาอยากจะทำลิงหรือว่าแหวนเป็นวงกลมด้วยทำยังไงผมก็เลยยึดด้านในเนี้ย2ตัวนะครับ ไอ้ด้วยเกลียวปล่อย2ตัวยึดในตายอันนี้ผมก็จะมากินอีกรอบหนึ่งนะครับตามระยะที่ เราต้องการเลยเพราะว่าผมเจาะเกลียวปล่อยเป็นระยะระยะเอาไว้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ขยับเกลียวปล่อยแล้วยึดลงมาใหม่ ในขณะเดียวกันเราก็กินกลับไปกินใหม่นะครับนะฮะวนรอบอาจจะเอาวงแหวนที่1นิ้วแล้วก็ตั้งระยะของเราแล้วแต่เลยนะครับตรงนี้เนี่ยซึ่งจริงๆเนี่ยเอารูตรงกลางเลยก็ได้เราเจาะห่างออกซ้ายห่างออกขวาระยะมันจะมีระยะเยอะขึ้นไม่รู้ว่าท่านจะเข้าใจป่ะแต่ว่าดูตรงนี้เป็นไกด์เดี๋ยวท่านเห็นปุ๊บพอท่านไปทำท่านจะเข้าใจแล้วมันจะง่ายมากๆนะครับแล้วก็ไม่ต้องลงทุนเยอะนะครับวงแหวนของฝาครอบของทุกรุ่นทุกยี่ห้อไม่ว่าจะเป็น trimmer หรือว่าเราเตอร์เขาจะติดไปให้อยู่แล้วนะครับเนี่ยฮะหมุนง่ายไหมฮะไม่ต้องหมุนเราเตอร์ถ้าเป็นวงเวียนมันหมุนสายไฟมันจะพันกันนะครับถ้าอย่างเงี้ยผมคิดว่าท่านเห็นแล้วท่านก็จะ get เลยนะครับตัวอะคริลิกเนี่ยก็ข้อดีคือมันใสนะครับถ้าท่านจะอุดหนุนเราอะคริลิกผมก็มีฟุตคุณฟุตขายนะครับแผ่นหนึ่งรู้สึกจะประมาณ300 บาท ท่านก็เอามาซอยเหลือได้ใช้ได้อีกได้ตั้งหลายแผ่นหรือถ้าท่านจะเป็นไม้แผ่นไม้อัดก็ได้เนี่ยฮะแหวนใช่ไหมฮะผมทำเนี่ยฮะอันนี้ผมใช้ดอกกัดตรงที่มีคาบ่ายด้านเดียวคมเดียวมันจะคายขี้เลื่อยได้ดีเนี่ยฮะ ตัว trimmer ตัวนี้ก็จำหน่ายดีนะครับร้อนไหมร้อนแต่ข้อดีคือผมมีมือจับแบบนี้ มันก็ช่วยได้ผมว่าร้อนแต่ว่ามีมือจับตรงนี้คุ้มนะครับตรงนี้ 2,000 รู้สึก 2,000 กลางๆเองนะครับเราเตอร์ trimmer ตัวนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมคลายน็อตหรือว่าเกลียวปล่อยออกมานะครับเอาละครับตรงนี้เนี่ย อันนี้ผมใช้ไร้สายของเจม่าเหมือนกันนะครับตัวนี้ถอดออกมาผมยึดข้างในไว้ไม่ให้ ตัวไส้อะ ขยับเขยื้อนนะครับ เดี๋ยวเป่าฝุ่นออกสักนิดหนึ่งฮะก็จะเห็นเป็นวงแหวน2วงแล้วจริงๆผมยังมีลูกเล่นได้เยอะกว่านี้นะครับ แต่วันนี้เนี่ยผมจะทำลักษณะ ใช้หมุนปั่นเป็นวงกลมก่อนนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมก็จะได้แหวนมาแล้วเดี๋ยวผมดึงออกมาให้ดูนะครับนะฮะตรงนี้มีผู้ชมทางบ้านถามมาว่าอยากจะทำแหวนแบบนี้ทำยังไงเห็นไหมครับก็ง่าย เพราะว่าการทำแหวนตรงนี้เอาแหวนไปใช้งานนะครับแต่ความจริงเนี่ยผมอยากจะเอาตัวนี้ด้านล่างเนี่ยเดี๋ยวคลิปหน้านะครับเอาด้านล่างเนี่ยจริงๆถ้าทำ20-30 อันเอาตัวนี้แหละครับไปทำจิ๊กต่อทำได้สบายเลยนะครับเดี๋ยวคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันครับขอบคุณมากครับที่ติดตามชม